ข่าวดีสำหรับผู้ป่วยเบาหวาน โรงพยาบาลศรีนครินทร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นได้ก้าวไปอีกขั้นในการดูแลสุขภาพด้วยการเปิดตัว ศูนย์ความเป็นเลิศโรคเบาหวาน อย่างเต็มรูปแบบซึ่งเป็นการยกระดับบริการเพื่อตอบสนองความต้องการของผู้ป่วยที่เพิ่มขึ้นทุกปี ทำไมเรื่องนี้ถึงสำคัญ เพราะเบาหวานเป็นโรคที่ต้องดูแลอย่างใกล้ชิดและต่อเนื่อง การมีศูนย์เฉพาะทางที่ครบวงจรจึงเป็นเรื่องจำเป็นอย่างยิ่ง ศูนย์ความเป็นเลิศโรคเบาหวาน KKU Center of Excellence of Diabetes คืออะไร ศูนย์นี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่คลินิกแต่เป็นระบบบริการแบบ One Stop Service ที่รวมทีมผู้เชี่ยวชาญจากหลากหลายสาขาไว้ด้วยกันเพื่อดูแลผู้ป่วยเบาหวานอย่างครบวงจรตั้งแต่การวินิจฉัยการรักษาไปจนถึงการให้คำปรึกษาและการดูแลตนเอง ทีมสหสาขาวิชาชีพที่พร้อมดูแลคุณ ศูนย์ให้ความสำคัญกับการดูแลผู้ป่วยเป็นศูนย์กลาง P A T I E N T C E N T E R E D Care โดยมีทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านต่อมไร้ท่อและเมแทบอลิซึมพยาบาลผู้เชี่ยวชาญ เอ พี เอ็น เภสัชกรนักกำหนดอาหารนักกายภาพบำบัดและทีมส่งเสริมสุขภาพมาร่วมกันวางแผนการรักษาที่เหมาะสมกับแต่ละบุคคล บริการแบบ One Stop Service ช่วยคุณได้อย่างไร ผู้ป่วยเบาหวานที่มีอาการซับซ้อนสามารถเข้ารับการประเมินอาการตรวจวินิจฉัยรับคำปรึกษาด้านโภชนาการปรับการใช้ยาคัดกรองภาวะแทรกซ้อนเช่นเบาหวานขึ้นตาหรือแผลเบาหวานที่เท้าและรับคำแนะนำในการดูแลตนเองได้ในจุดเดียวซึ่งช่วยลดเวลาลดขั้นตอนและเพิ่มความสะดวกในการเข้าถึงบริการทางการแพทย์ นวัตกรรมและการส่งเสริมความรู้ ศูนย์ยังมุ่งมั่นพัฒนานวัตกรรมด้านเบาหวานควบคู่ไปกับการส่งเสริมความรู้ให้แก่บุคลากรทางการแพทย์และประชาชนทั่วไปเช่นการจัดอบรมพัฒนาสมรรถนะพยาบาลและการให้ความรู้ในงานวันเบาหวานโลกประจำปีเพื่อให้ผู้ป่วยสามารถดูแลตนเองได้อย่างยั่งยืน จุดเด่นของศูนย์ การดูแลแบบองค์รวม ดูแลผู้ป่วยอย่างครบวงจรทั้งด้านการแพทย์โภชนาการและการดูแลตนเอง ทีมผู้เชี่ยวชาญมีทีมแพทย์พยาบาลเภสัชกรนักโภชนาการและนักกายภาพบำบัดที่พร้อมให้คำปรึกษาและดูแล เทคโนโลยีที่ทันสมัย ใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยในการวินิจฉัยและรักษา ความสะดวกสบาย บริการแบบ One Stop Service ช่วยลดระยะเวลาและขั้นตอนในการเข้ารับบริการ ศูนย์ความเป็นเลิศโรคเบาหวานเปิดให้บริการที่ไหน ห้องตรวจอายุรกรรมเบอร์ แปด ทุกวันศุกร์เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบสองนาฬิกา คำถามชวนคิด คุณคิดว่าการมีศูนย์เฉพาะทางแบบนี้จะช่วยให้ผู้ป่วยเบาหวานมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นได้อย่างไร คุณคิดว่าอะไรคือความท้าทายที่สำคัญที่สุดในการดูแลผู้ป่วยเบาหวาน แสดงความคิดเห็นของคุณได้เลย